ซัมเมอร์นี้ไปลุยสยาม อเมซิ่งพาร์ค สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างไปดู ไปกันฮะเดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรน่าเล่นบ้าง
ไปเล่นนี่ก่อนเลยนะคะเรือมังกรสองหัวเขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้เนี่ยคือที่สุดของที่สุดแล้วทุกคน
สนุกมาก ไปกันต่อฮะทุกคน ต่อไป Mega Dance แมงมุมยักษ์ ไปกันฮะ เย้ ไม่กลัวแน่นอน
เหนื่อย
ขอพักแป๊บ
ขอพักกินขนมก่อนนะคะ นี่เลยนะคะทาโร่พกมาเต็มกระเป๋าเลยพกพาง่ายและกินอยู่ท้องมากๆเคี้ยวเพลินเหมาะกับการพกมาลุยหน้าร้อนนี้ที่สุดเลย
นั่งกินอยู่ดีๆนะคะ เพื่อนก็มาขอแย่งกิน แต่เจนนี่ก็ใจดีอยู่แล้วแหละ ของอร่อยต้องแบ่งๆกันกินนะคะนอนๆโอเคงั้นไปกันต่อ
ต่อไปบ้านผีสิง ไปกัน เฮ้ยวันนี้สนุกมากเลยนะคะ หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยน้องๆ หลายๆ คนก็ปิดเทอม ถ้าไม่รู้จะไปไหนเนี่ยก็ลองมาที่นี่ดูได้นะคะและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมพกทาโร่อร่อยอยู่ท้อง พร้อมออกไปลุยกัน เย้